บัดนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบ ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ข้าพเจ้านายพงเทพ กนกธรรมวิสิทธิ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุอัตถคฉันตุเทวตาสัตตัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคทังสักเคกาเมจารูเป คีนิสีครตเตจันตลิเควิมาเนติเประเถจคาเมตารุวานาคาหเนเคหะวัตุมหิเคเตภุมมาจยันตุเทวาชะชะละถะละวิสเมยะขะคันทัพพนาคาติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาธโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสภาปโตสัพโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสภาปโตสัพโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสภาปโตสัพโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัตถโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยังปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยามาติ อัตถโขตาเทวตาเสยยถาปีนามาภลวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปสาเลยยปสาลิตังวาพาหังสามิเจยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธัมมัสสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุ สารถีวะเนตานิกเหตวาอินทริยานิรขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปรีคัง อินทขีลังโอหะจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุปตาสุตันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคามิสันติอปายภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อาทโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนาทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมนสิกโรธะภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจสสุภควาเอตะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยถาภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังพหิตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวสนีนางโลมหังสาวิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทางวิปสันนมนาวิลา พิญโยปัญจสเตยตวาวะเนกาปิรวัตเวตโตอามันตยิ สัทธาสาวเกสัสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตปมะคลุงสุตวาพุทธศาสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานทัสสนังอาเปเกสัตมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสานมัทธสุงอาเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาบุตาอหุงตันดัสพังอภิญญายะวะวะกิตวานจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เยโวหังกิตยิสามิคีระหิอนุปุปโส สัตตสหัสสาวยคาภุมากาปิรวัตวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสีโนโมทมนาอภิกามุภิกขุนาสามิติงวนังชะสหัสสาเหมาวตายคานานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสีโน โมทมนาอภิกามุภิกขุนาสามิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายคานานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสีโนโมทมนาอภิกามุภิกขุนาสามิติงวนัง อิเจเตโสลัสสหัสสายขานานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสีโนปทมานาอภิกามุภิกขุนาสามิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสสีโนมทมานาอภิกามุภิกขุนาสามิติงวนัง กุมพิโลราชาไคโกเวปุณสานิเวสตังพิญโยนังสตสหัสสังยขานังปยิรุปาสติ กุมพิโลราชาไคโกโสปาคสามิติงวนัง ปุนิมันจัตติสังราชาทัตตะโถปัสสาสติกันทพานังอธิปติมหาราชา ยสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสิโน โมทมนา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง ทักขิณันจะทิสังราชา วิรุฬโห ตปสาสติ กุมภัณฑานัง อธิปติมหาราชา ยสัสสิโส ปุตตปิตัสสะ ภะหะโว อินทนามามหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสิโน โมทมนา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชา วิรูปักโข ปสาสติ นาคานัง อธิปติมหาราชา ยัสสิโส ปุตตปิตัสสะ ภะหะโว อินทนามามหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสิโน โมทมนา อภิกามุง ภิกขุนัง สามิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชา กุเวโร ตปสาสติ ยขานัง อธิปติมหาราชา ยัสสิโส ปุตตปิตัสสะ ภะหะโว อินทนามามหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสิโน โมทมนา อภิกามุง ภิกขุนัง สามิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตระโต ทักขิเนนะ วิรุฬหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตรังทิสัง จัตตโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสาทัตถลมานาอัฏฐังสุ วะเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถามายากุเตนทุ เวเตนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโตจกินุมันทุนิมันทุจปานาโท โอปวัญโยจเทวสุโตจมาตลิจิตเสโนจคันทโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวติมพะลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโน คันทพาสหราชุพิโมทมานาภิกามุภิกุณสามิติงวนัง อาถาคูนัสภานาคาเวสาลาสหตชกากัมพลสตลาอาคูปายาคา สหยาติพิยามุนาทัตตละถาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสามิติงวนัง เยนาคราเชสหัสสาหารันติทิปาทิชาปกิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนมัชฌปตาจิตลาสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานามาสิ สุปันนโตเคมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหยันตา นาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวเสเต อิทิมันโตยสสิโนกาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานเวขสาเวปจิตติสุจิติจปหาราโทนโมจีสหสตัญจะปริปุตตานัง สัพเพเวโรจนามกาสันนยหิตวาพะลิงเสนังลาหุปัทมุปาคะมุงสมโยธานิพพัทันเตภิกขุนังสามิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคะมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสเปนันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสสิโนมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหริจะอัสมาตทุเวยมาจันทสุมนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวสโวเสโทสโกปะคะปุนินทโททัสเสเตทัสสทากายสเพนันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนมทมานาอภิกามุงภิกขุนาสามิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิหาริวะอริจกาจโลชาจะอุมมา ปุพพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสทากายสเปนันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนมทมานาอภิกามุงภิกขุนาสามิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจาโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสเปนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนมทัมมานาอภิกามโมภิกุนาสามิติงวนังสุกากลุมหาอรุณาอคูเวคณสาสหโอตาตะขยหาปาโมขาอคูเทวาวิจักขณาสถามตาหาลกชามิสกาจยสสิโนท่านยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสสทากายสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทัมมานาอภิกามโมภิกุนังสามิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัทกาจยสสิโนลพิตกาลมัสสิทาโชตินมาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสสทากายสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทัมมานาอภิกามโมภิกุนังสามิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสเพนานัตตวันนิโนนามันนวเยนะอาคันชุเยจันเยสัทธิสาสหปวุตชาติมคีลังโอคตินมนาสวังทะเคโมคตาลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจปุตตาอิทิมัตโตสหสนังกุมาโลติโสจะโสปาคะสามิติงวนังสหัสพัมมโลกานังมหาปมาปิติตติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทเสตถาอิสลาอาคูปเจกวัสวติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวานิโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมาลเสนาอภิกามิปัสสะกันนะหัสสะมันทิยังเอทาคณหัตถะปันทถะลาเคนะพันธพันตุโวสมันตาปาริวาเลถะมาโวมุนจิตโกจีนังอิติตถะมหาเสโนกนะหะเสนังอเปสยิปาลินาตระมหัจจสลังกตวานเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตัญจสพังอภิญญายะวะวัคคิตวานจักขุวาตโตอามันตยิสตาสาวเกสสเนละเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เตจะอาตปามะกลุงสุตวาพุทธศาสาสนังวิตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชะยุงสัพเพวิชิตสังคามาปยาติตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปรเมสุลาสิทธิพมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสปามชัยประสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุตติอุตทีนาทีนาทีชัยยะชัยยะคาคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนะเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีรสมพีนาเคียนทนาคีปีศาจภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตาชัยยะชัยยะจำปาทินาคปุลคันทกชัยยะชัยยะคชคนนตุลงสุกลผู้ชงสีหปยกทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุตตะสุทธินรดี ชัยยะชัยยะสุขาสุขานชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสตาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสันติสทาชัยยะชัยยะมกะละลัญญาภวะเคชัยยะชัยยะวรุณยะเขชัยยะชัยยะลักเสสุรภุชเตชา ชยชย พรหมเมนทคณา ชยชย ราชาธิราชชัย ชยชย ปทวิงสพัง ชยชย อรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง ชยชย มเหสุโลหะโลหลินเทวา ชยชย พมาสุรโข ชยชย นาโควิรุหโกวิรูปโข จันติมารวิ อินโทจเวนเตโยจกุเวโรวิวลุโนปิจะอคิวายโยจปาชุนโหกุมาโรทัตตรัตโก อัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสภาชยราโมภวันตุเต ชยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสติภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคะลัง ชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลสัจจปปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาภามคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลสัจจปปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลสัจจปปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลสัจจปปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลสัจจปปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลสัจจปปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามูเลสักยานันนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตปลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิถังพัมมจาริสุปทกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทกินังปทกินังมโนกัมมังปณิทิเตป ทักขินาปทักขินานิกตวานลพันตเถปทักขิเน เตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทัสหสเพหิยาติภิสุนันตุพลโต สุนันตุพลโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิกตาทีคายุตาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาละขันตุสัพพสัตตานังละขันตุชินสาสนังยากาจิปทนาเตสังสเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวสังวสาวรหกาโรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจัสสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปิฎิกัสสะอาราเมตตระโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควังเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเปสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัทเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิกโรติสเปสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเปสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิปัจจติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัตตเปปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิปัจจติอุตตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิธรรมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาคะเมยนะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทัตติตัมปะหีนันตังอปันตจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิธามนุปโลหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวะกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อะทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมายามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวชอะยังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณ ฉุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคลังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุญชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจะมะลิสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวหังมริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสลังกัมมัง สัพเพหิ ปะเตหิ กตังปุญญังโน อนุโมทันตุ สุนันตุ ภนโตเยเทวาอัสมิงฐาเน อาทิคตาทีฆายุตาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอายติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปีศาจสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามัตตินังสมิจจันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 บทสวดปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโลนเตทะวิหารมันทะเล เถราจมัชฌานวกาจภิโกสารามิกาธานปฏิอุปสกาคามาจเจสานิคมาจอิสลาสปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิจเต สัพเพปิตุกัสสกโลนตุสังขยังธาตุจิลังสตังธโมธรรมทลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสตโมสพเพปิธรรมจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะทะเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหนตุสพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทานังพระเวชชันตุกาเลเทโวปวัสสตุวุธิภาวายสตานังสมิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตตละชังนิจังละขันติปุตตะกังเอวังทเมนะราชาโนปชังละขันตุสัพพทา บทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัตันตุสัตตายะสีลังละขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุข้าชันตุเทวตาคตา บทสวดสุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลที่ทั้งปวงที่สามสิงห์อมฤตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ